สวัสดีค่ะ พบกับช่องอาอุยติดล้อนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอนาเชือกนะคะ บ้านหัวคอแตกค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของออุยติดล้อเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูควายงามกันนะคะ ที่ฟาร์มของกวิเศษฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าวิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไง แล้ววิธีการดูควายงามดูยังไงนะคะ ไปกันเลย พี่แพมสวัสดีค่ะ พี่เก่งสวัสดีค่ะ อันนี้คือเจ้าของฟาร์มนะคะ นี่คือพี่เก่งนะคะ ส่วนนี้ก็คือพี่แพมนะคะ อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับอาอุ๋ยติดล้อเองนะคะ เดี๋ยวจะรบกวนให้พี่แพมกับพี่เก่งพาไปดูควายที่คอกหน่อยนะคะ ว่ามีกี่ตัว แล้วก็มีตัวไหนที่แบบสวย มีตัวผู้กี่ตัว มีตัวเมียกี่ตัวค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูครับ
ตามไปกันเลยนะคะ พี่เก่งคะแล้วเวลาเราจะไปดูควายอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องดูยังไงบ้างอะคะถ้าแบบสมมุติคนที่เริ่มจะอยากเลี้ยงสนใจอยากเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันดับแรกนะครับเราก็ ดูว่า ความต้องการเราก่อนครับในเรื่องของต้นทุนครับ คือถ้าเรามีทุนน้อยก็
ค่ะ
เลี้ยงสายพัฒนา
ค่ะ
นะครับ ก็คือว่าหาแม่พันธุ์ ที่ เหมือนเข้าลักษณะเข้าตำราอะไรเนี่ยครับแล้วค่อยมาใส่พ่อพันธุ์ ครับ พ่อพันธุ์ดีๆแล้วก็มันจะให้ลูกที่แบบ ก็คือให้ลูกเกินแม่นะครับราคามันก็จะดีกว่าแม่ ครับ แต่ถ้าใครมีทุนเยอะหน่อยก็เอาแบบพัฒนาแล้ว ครับ
ค่ะ
ก็คือ เอาตัวดีเลยเหมือนเลี้ยงที่มีพันธุกรรมดีๆครับ
ค่ะ ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเอกของฟาร์มพี่เก่งเลยดีกว่านะคะ
ครับ เดี๋ยวดูตัวเมียก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็น ควายสาว
ตามค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่เก่งแนะนำตัวนี้หน่อยนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ครับตัวนี้ชื่อ น้ำเพชรครับ น้ำเพชรตัวนี้เป็น ลูกลุ่งเพชรครับบ้านติ๊กควายไทย แม่สร้อยครับใหญ่ห้างนาบวกแม่สำลิด รองอเนกครับ
ค่ะ
ตัวแม่เขาอยู่คอกเซียหนึ่งเพชรสุวรรณฟาร์มกำแพงเพชรครับ
ค่ะ อายุตัวนี้เท่าไหร่คะพี่เก่ง
อายุตัวนี้2 ปีเมื่อวันที่ 24 เมษา
ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
เพิ่งจะ 2 ปี
ความสูงเท่าไหร่คะ
ความสูงตอนนี้ก็ประมาณไหล่หน้า 147 ครับ ส่วนท้ายประมาณ 150 ครับ
อืม
ก็ตอนนี้เพิ่งเอาไปเดินโชว์ในสนาม2 สนามครับ
เพิ่งผ่านสนามมาใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวที่สองนะคะพี่เก่ง
ตัวเดี๋ยวมาดูพ่อพันธุ์ครับ
ได้ค่ะ
จับมาให้ดู เร็ว มาเร็วเร็ว
ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่เก่ง
ตัวนี้ชื่อเงินมงคลครับ ตัวนี้เป็นลูกทองตีนโตของคอกกำนันโป๊ตอุทัยครับ แม่งามครับแม่เป็นสายเจ้าหมู
ค่ะ
ครับ
อันนี้ความสูงเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้ ความสูงตอนนี้ก็ประมาณ 160 ครับอายุประมาณตอนนี้อายุ3 ปี 8 เดือนครับ
3 ปี8เดือน
ยัง ฟันคู่2ตอนนี้อายุยังน้อยอยู่
ความสูงของเขาคือจะพัฒนาไปได้อีกไหมคะ
ควายโตเต็มที่ก็ประมาณ5 ปี 6 ปีครับ
ค่ะ
อายุ ครับ ก็จะโตไปได้เรื่อยๆ ครับ
สวยมากเลยตัวนี้
เอกลักษณ์ของการประกวดคือต้องดูยังไง
พี่เก่งคะแล้วเอกลักษณ์ของควายงามที่เอาไปประกวดเนี้ยค่ะเราต้องดูยังไงบ้างอะคะ
ส่วนมากนะครับ การดูควายงามมันก็มีหลายองค์ประกอบครับ
ค่ะ
อัตลักษณ์ตาแต้มเนี่ยครับตาแต้ม
อ๋อตาแต้ม
แก้มจ้ำอันนี้อ่องคอครับถุงเท้า ครับแล้วก็หลักๆก็คือความสมบูรณ์นะครับในการประกวดก็ต้องเลี้ยงให้ควาย สมบูรณ์
ค่ะ
อ้วน
ค่ะ
ครับ
แล้วการกินนะคะเราต้องดูแลเรื่องการกินเขายังไงบ้างคะ
การกินนะครับส่วนมากก็ หลักๆแล้วอาหารหลักของควาย ก็หญ้าครับ หญ้าฟางซะส่วนใหญ่ในเรื่องของอาหารข้น เราจะเป็นอาหารเสริมนะครับ เหมือนให้กินเสริมครับไม่จำเพราะว่าอาหารข้นมัน ไม่ใช่ส่วนหลักของการเลี้ยงควาย
ค่ะ แล้วเวลาที่จะปล่อยเขาไปเล่นน้ำ
ครับ
อย่างนี้เราจะปล่อยเวลาไหนบ้างคะ
เวลาปล่อยควายเดินเล่นหรือไปเล็มหญ้านะครับ
ค่ะ
ก็จะปล่อยเช้าช่วงเช้าคือปล่อยประมาณ6 โมงเช้านะครับเข้าคอกก็ประมาณ9 โมงเช้า ส่วนช่วงเย็นนะครับก็จะปล่อยประมาณ บ่าย3 โมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับปล่อยบ่าย3 โมงครึ่งเข้าคอกอีกทีก็6 โมงเย็น ครับ
อีกทีหนึ่ง6 โมงเย็น
ครับ
ติดตามตัวอื่นต่อ
เดี๋ยวให้พี่เก่งพาดูควายตัวอื่นต่อได้เลยนะคะมีตัวไหนบ้าง
ครับผม
นี่ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ ต้องมาเห็นกับตานะคะถึงจะ รู้ว่าตัวใหญ่มากเลย
ลองมาลองนะ
เดี๋ยวเริ่มตัวนี้เลยค่ะ
งั้นก็ดูในคอกครับตัวนี้
ค่ะ
ใบเงินครับตัวนี้ชื่อใบเงิน
อืม
ไปใบเงินถอย ถอยเร็ว ไปถอยถอยลูกไปถอยถอย ครับ ตัวนี้เป็น ควาย ลูกตัวแรกครับประมาณ4 ปีกว่า ครับ สูงประมาณ157ครับ เป็นลูกปลาเงินอุทัย
ปางเงินอุทัย
ครับ
แล้วที่ของได้ใน
ส่วนตัวลูกนั้น
พ่อเขาดูแล
ติดจองแล้ว
อ๋อลูกติดจองแล้วนะคะ
ครับ
พ่อของตัวนี้ลูกตัวนี้คือที่ไหนคะ
ทองแท้ของหมอบีททรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
อ๋อ ท้องแท้ของหมอบีททรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะคะ
ครับ
ตัวนี้ติดจองแล้วใช่ไหมคะพี่เก่ง
ติดจองเรียบร้อยครับ
ติดจองเรียบร้อย ราคาเท่าไหร่คะถามได้ไหมคะกระซิบ
ค่าตัว ค่าตัว6 หลักครับ
ค่าตัวหกหลักว้าว
ครับผม
เดี๋ยวไปที่ตัวที่สองเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นควายฝากครับ ฝากผสม
อ่า
ฝากผสมพ่อพันธุ์เราครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นควายมาจากสุรินทร์ครับ
ค่ะ ฝากผสม
ผสม
อ่า ควายตัวผสมของเจ้าเงินมงคลใช่ไหมคะอยากถามพี่เก่งว่าราคาผสมอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เงินมงคล ใช่ครับ อ่า ครับอยู่นี่รับผสมจริงครับยังไม่ได้รีดน้ำเชื้อ
ค่ะ
ผสมจริงไปกับ รับประกัน3 ครั้งคือ2,000 บาท
ค่ะ2,000 บาทสามครั้ง
ใช่ครับแต่กรณีฝากคือ สามารถบางคนจับสัตว์ไม่ได้เอามาฝากก่อน
ค่ะ
มาฝากก่อนแล้วพอผสมเสร็จค่อยเอากลับก็ได้หรือ อยากจะให้แบบผ่านรอบอย่างเงี้ย ค่อยค่อยเอากลับอย่างนี้ก็ได้ครับ
ค่ะผ่านรอบในที่นี้ก็คือให้คุณหมอมาตรวจใช่ไหมคะว่า
ผ่านรอบของควายจะอยู่ประมาณ20-21 วัน
ค่ะ
ถ้าผ่านรอบมันมีโอกาสที่จะติดสูง
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราจะดูยังไงคะว่าควายติดสัตว์
อันนี้ควายเป็นสัตว์เงียบ
อ๋อ
ค่อนข้างดูยาก
ค่ะ
อันนี้ตอบตรงๆว่าดูยากครับถ้าไม่มีควายตัวผู้นี่ก็
ค่ะ
ดูยากเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
มันจะมีเมือกส่วนมากเมือกของควายเนี่ยจะไหลแค่ตอนกลางคืน
อ๋อดูตัวเมียใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเมือกจะไหลออกมา แล้วเราก็มาดูว่า มันจะเป็นสัตว์กี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ในการผสมเทียมหรือผสมจริงมันก็
ค่ะ
ค่อนข้างดูยากนิดนึง
ค่ะ
ครับ
อ่าตัวต่อไปชื่ออะไรคะพี่เก่ง
ตัวนี้ชื่อแม่รวยครับ เป็นควาย ตัวนี้เป็นควายสาย กำลังพัฒนาครับผมเป็นแม่บ้านๆนี่แหละครับ
ค่ะ
ตัวนี้สูง 142
ค่ะ
แต่ว่าด้วยเนื้อตัวดีครับ เนื้อตัวดี หนา แล้วก็ผลงานการจ่ายลูกของเขาค่อนข้างดี
ค่ะ
ก็เลยนำเข้ามาพัฒนากับเงินมงคล
ค่ะ
ครับ
เอา
อันนี้เหมาะสำหรับคนทุนน้อยครับ เพราะว่าราคาก็
ค่ะ
ขีดกว่าๆถ้าศัพท์ของคนเลี้ยงควายนะครับขีดก็ประมาณแสน
ค่ะ แสนอ๋อค่ะ
กว่าๆ ครับถ้ากิโลคือหลักล้าน
ค่ะ5 กิโลคือหลักล้านแล้วทีนี้ถ้าแบบสมมติเกษตรชาวเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะอยาก
ครับ ครับ
สนใจที่จะดูแม่พันธุ์เอามาทำการพัฒนาต่อพี่เก่งจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ ส่วนมาก ก็อยู่ที่ต้นทุนเรานี่แหละครับสำคัญมากเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราควายมันก็มีหลายเกรด เกรดบ้านๆ ที่ชาวบ้านเลี้ยงทั่วไปก็มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นครับ หลักหมื่นขึ้นมา ครับ แต่ด้วยต้นทุนของบางคนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ครับ คือการที่เรามีแม่พันธุ์แล้วสามารถใส่ก็คือพยายามเลือกพ่อพันธุ์ ที่ดี ที่มีพันธุกรรมดีๆ เพื่อที่จะพัฒนาให้ลูก โตกว่าแม่ แล้วพอลูกมันโตกว่าแม่ยังไงราคาก็ย่อมดีกว่า
อ่าดูที่พันธุกรรมด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ดูที่พันธุกรรมด้วย
เดี๋ยว
คือจะบอกลักษณะแม่พันธุ์นี่บางทีมันก็ต้องดูต้นทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
คือถ้าจะเอาดีเลยราคามันก็ค่อนข้างสูง ถ้าจะเอาแบบ กลางๆ มันก็มีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงแสนปลายๆก็มีครับอันนี้คือเอาไว้พัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว ตัวต่อไปเลยนะคะ
อันนี้
ตัวนี้ก็จะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
ตัวนี้ก็จะเป็นควายฝากครับ
เล่นน้ำกันนะคะ
ชุดฝั่งนี้ก็จะมีเป็นควายฝากผสม ส่วนคอกนี้กลับไปเมื่อกี้ครับ2ตัว
ค่ะ
ครับ กลับไปวันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ
อืมค่ะ อันนี้ก็เป็นฝากผสมเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้ควายฝากผสมครับ ครับผม อันนี้ข้อมูลก็ยังไม่ได้ทราบกับเจ้าของนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวได้เวลาที่พี่เก่งจะต้องปล่อยควายไปเล็มหญ้าแล้วก็เล่นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกิจวัตรของพี่เก่งกันเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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 เร็วไปเร็ว ไปไปไป ถอยถอยถอย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไป
ตัวเผือกนี่ตัวแม่มันวะค่ะพี่แบม
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป ไปเงินไปเงิน ถอยถอยถอย ถอย ถอย
ไปแล้วพี่เงิน
ไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวเราจะได้ช็อตเด็ดนะคะ
ไปเงินเร็ว ไปไปไป เร็วเร็ว ไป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  ไปเร็วไปเร็ว
ไปนู่นแล้ว เก่งปล่อยไปแล้วค่ะ
ไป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 เร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป ไป ไปลงไป ไปไป เร็ว
โอ้ย ชอบเลยเล่นน้ำ